Hello, what you want?
เพื่อนบ้านแวะมาทักทายเอาของมาฝากค่ะ
เราจะมาเปิดบ้านพี่ลูกกอล์ฟในโลกคู่ขนานของพี่ลูกกอล์ฟนะคะ
ฮัลโหล good morning ทุกคนค่ะ มาเจอกันในห้องน้ำอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้เราจะไป Staycation กันค่ะ เย้ วันนี้นะคะทุกคนเราจะไป Staycation กันกับพี่ลูกกอล์ฟที่โรงแรม Fourseasons 10 Trinity Square นะจ๊ะ ซึ่งต้องขอขอบคุณทาง Reignwood Group แล้วก็ Voss Thailand นะคะ ที่ให้เกียรติเชิญพวกเราไปรับบทนางเพื่อนบ้านนะคะ ในโลกคู่ขนานณคอนโดหรูใจกลางลอนดอน1คืนนะจ๊ะ ตื่นเต้นมาก ก็คือถือว่าเป็น special occasion เนาะเป็นโอกาสพิเศษ ให้รางวัลตัวเองที่มีชีวิตรอดจากปี 2020 และ 2021 มาได้ครึ่งปี โดยการหนีออกจากโลกแห่งความเป็นจริงสักนิดหนึ่ง ไปพักผ่อนว่ายน้ำทำสปา ทานมื้อกลางวันมิชลินสตาร์2ดาว fine dining กันยั่วๆนะจ๊ะ เอาว่าเดี๋ยวไปดูกันว่าชีวิตแม่บ้านลอนดอน reunite จะออกมาเป็นยังไงนะคะ ขอไปแต่งหน้าแต่งตัวให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันจ้า คุณแม่ไปแล้วนะบัมกี้จะคิดถึงคุณแม่ไหม คิดถึงมามีไหม Will you miss me? เมินหน้าหนีแปลว่าอะไร ทำไมเหมือนจะแบบไปต่างประเทศ เรื่องราวคือห่างจากบ้านครึ่งชั่วโมง อันนี้คือห้องโรงแรมที่เราจะพักกันคืนนี้ ใช่ไหมนะ ขอมาอีกทีเพื่อความมั่นใจ
No.
Oh my god แม่งเวอร์กว่าที่เห็นในรูปบนเว็บไซต์เยอะมาก โทษนะ มา room tour กันค่ะทุกคน มีหนังสือ แล้วก็มี fireplace หรอตรงนี้
There's a Pandora box here. Open it.
เอารีบปิดจังไงยังไม่ทันใส่เอฟเฟกต์เลย มีบอส ก็คือเป็นน้ำพรีเมียม พรีเมียมเหมือนทุกอย่างที่เห็นตั้งแต่เดินเข้ามา แม้แต่ปลั๊กไฟก็พรีเมียมอยู่ตรงนี้นะคะ ทางนั้นคือโซนเราเว้ยหนึ่ง มีห้องซักรีดนะคะ ห้องด้านหลังเอาไว้ซักรีด คือ basically มันไม่ใช่โรงแรมแล้วบ้านเนี่ย นี่คือคอนโด ทุกคนและสิ่งที่ดิฉันชอบมาก double sink เนี่ยเราก็สามารถแปรงฟันกันไป มองหน้ากันไปกันหนุ่งกันหนิงกันจุกจิกกันจุกจิกกันจุกอย่างเงี้ยสตีเวนบอกว่าห้องน้ำ shower คือใหญ่มากหรือว่าที่ล้างรถ
You could have like eight person in the shower.
Why would you want to shower with eight other people? ป้าทุกคนเดี๋ยวไปทานข้าวก่อนตอนนี้หิวมากนะคะ แล้วเดี๋ยวหลังจากทานข้าวเสร็จเนี่ยพี่ลูกกอล์ฟน่าจะตามมาถึงพอดีจะได้ไปเจองานกัน
Mushroom, and then I don't know what this is, but she said it's fragile and she suggests that you eat it all in one. If it's like an olive, you can have mine. It kind of looks like an olive, but I guess it's not an olive.
Surprise เพราะว่าข้างในกัดปุ๊บมันเป็นน้ำเว้ยทุกคน ก็คือจาก monkfish ที่หน้าตาแบบนี้ กลายมาเป็นจานนี
And I got leeks, I think.
้ Yeah และรสชาตินั้น
Leek. Nice, quite Asian.
Asian.
Maybe like matcha tea and
So good. เมนูชื่อว่า The Way My Father Loved เขาบอกว่ามันเป็น signature dish ของเขา เป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่เอาคาเวียร์เนี่ยมาเสิร์ฟร้อน พี่แอบชอบของสตีเว่นมากกว่านะ
Yours is better.
จริงเหรอ แลกกันได้ปะ I like yours. I just literally say I like yours.
No, I don't want.
Thank you. <laughs> ทุกคำที่กินจะมีความแบบว่าแล้วก็เซอร์ไพรส์แล้วก็ good. It's nice. กินไม่พูดไม่จาเวอร์พอมาไง รีวิวซิ
Hmm.
จบแล้วเหรอ นี่เหรอรีวิว สตีเฟนบอกว่าจานนี้ดีที่สุดตั้งแต่กินมาหรอ White Mille-feuille เพราะว่าเชฟแอนชีชอบสีขาวไง แล้วชีก็ชอบแบบว่าให้คนดูอาหารชี แล้วก็ให้เดาไม่ออกว่ารสชาติคืออะไร
Wow.
ว้าว โฟมข้างนอกเป็นรสพริกไทยเว้ย ส่วนข้างในก็คือเป็นรสนมหวานๆ เป็น combo งงมาก ยังไงคะโฟมพริกไทย
It's like pepper.
That's what it is. สรุปว่าเป็น mille-feuille วานิลาที่มีเยลลี่มะลิ บวกกันกับโฟมที่เป็นรสพริกไทย เวลามาทาน fine dining สำหรับพิมมันไม่ใช่จ่ายเงินกินข้าวเพื่ออิ่มนะคะ แต่ว่ามันเหมือนเราซื้อตั๋วมาเสพผลงานของศิลปินน่ะ มันคือประสบการณ์เหมือนเวลาไปดูคอนเสิร์ตอะทุกคน คือการได้ appreciate ผลงานคอนเซปต์แล้วก็ execution ของเชฟนะคะ ซึ่งขอสรุปรวม 6 คอร์สที่La Dame de Pic มิชลิน 2 ดาว พิดให้สั้นๆว่า full of surprise ละกัน พี่ลูกกอล์ฟมาแล้วค่ะ
Everyone, hi, we're here.
พี่ลูกกอล์ฟมาแล้วแล้วมากับพี่พอค่ะ นี่มันแก๊งแม่บ้านอังกฤษ
Hi.
reunion หรือเปล่างงมากจ้ะ แล้วแต่งตัวทำไมคะ match กันอีกแล้ว
เหมือนกันหมดเลย
งงมากรบกวนส่งไลน์ให้ด้วย
ธีม white
เดี๋ยวที่โรงแรมเขาก็จะแบบพาเราไปเดินดูกลุ่มเบาๆนิดนึง ก็คือไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง แต่ก็ let's see.
This is my new friend Kevin.
Hi Kevin.
Hi, I'm Kevin. ชอบมากชอบมาก
ชอบอะไรคะ
นั่นน่ะ
เอากลับไปไว้ที่บ้านขำๆไหมคะหนึ่งหนึ่งลูก
ความ มันมีความแบบ I came in like a wrecking ball.
ทำให้เรานึกถึงว่าเราคือเจ้าหญิงอันนาใน Frozen น่ะที่แบบเดินเข้ามาแล้ว Why have a ballroom with no balls ไม่เคยฟังหรอ ตอนที่แม่เลี้ยงใจร้ายบอกกับซินเดอเรลล่าว่า you shall not go to the ball
You shall not go to the ball.
เธอไม่เคยดูอะไรพวกนี้เลย
เป็นเจ้าหญิงดิสนีย์เหรอ
Why have a ballroom with no balls จึงแปลว่าเราจะมีห้อง
Ballroom ที่ไม่มีคนเต้นรำไปทำไมกันนะ You shall follow
ถูกเราจะมีห้อง
Follow what?
that line.
Why have a ballroom with no balls
Why have a ballroom with no balls?
จริงๆอ่ะตอนแรกอ่ะไม่ได้นึกถึงเพลงของ Frozen เห็น Chandelier แล้วนึกถึงเพลงอะไรป่ะ I'm gonna swing from the chandelier here
แน่จริงเธอเอาท่อนต่อไป
Chandelier here แล้วคือเควินมองไม่เหมือนเดิมไปเลยคือสตีเฟนกับพอลอะเราปล่อยเขาเถอะแล้วเขามองเราไม่เหมือนเดิมมานานแล้วล่ะ
ต่อไป
If you were to stand literally right at the center of this area, you could see yourself in every single mirror.
ว้าวห้องนี้
ห้องต้องมีเพลง
ซึ่งเพลงห้องนี้คือ
แล้วมันเข้ามาก
เธอจะมู่หลานใช่ไหม
How you know? Who is that girl I see? Why is my reflection someone I don't know? อีกข้างนอกได้ยินหรือเปล่าเอ่ย
ไปทดสอบความ soundproof ของสิ่งนี้กันค่ะ แม่ แม่
Oh no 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 the
แม่
emergency.
แม่เราเดินออกถูกประตูหรือเปล่าแม่ ประตูนี้หรือเปล่าแม่ ประตูหลักประตูหลักหรือเปล่า
No, they went out.
โอ้
Oh.
Yeah, it's this one, it's this one. <laughs>
ที่นี่เนี่ยเต็มไปด้วยประวัติศาสตร์นะคะ ขึ้นชื่อว่าเป็นที่ที่ East Meet West เป็นหน้าด่านติด Tower of London ต้อนรับเรือล่องมาจากโพ้นทะเลนะคะ ซึ่งจะมี private club ลับอยู่ด้วย ten Trinity Square Private Club นะคะ ที่เป็นพื้นที่ส่วนตัวให้เฉพาะ member ได้มาสังสรรค์พักผ่อนทานข้าวจิบชา socialize สร้าง connection อยากทำอะไรก็คือมีห้องมารับรองหมดนะคะ โดย member ส่วนใหญ่เนี่ยก็มีตั้งแต่นักธุรกิจ banker athletes ไปจนถึง artist จากทั่วทุกมุมโลกนะคะ ที่ผ่านการ apply เข้ามา ซึ่งเป็นคอนเซปต์ที่มีความอังกฤษ อังกฤษ ความ noble หนึ่ง You look awfully British with the background. Say something British.
Hello, hello.
นี่คือ penthouse นะคะ เสียงดนตรีของ penthouse ต้องมาแล้วนะคะ Wow, look at this.
Sick.
คำว่า sick เมื่อกี้ไม่ได้บอกว่าป่วยนะคะ
เออ sick เมื่อกี้ไม่ได้แปลว่าป่วย แต่แปลว่าอะไรคะว้าว
ว้าวยอดเยี่ยมนะ ที่มีเพลงให้กับห้องนี้แล้ว
อ่ะเพลงห้องนี้คือ
A whole new world.
ฉันชอบที่เราจะร้องเพลงดิสนีย์ทุกเพลงในแต่ละห้องเพราะว่าเราจะไม่ติดลิขสิทธิ์เนาะ นอกจากนี้ใครจะไปคิดทุกคนว่าบนหอคอยตรงเนี้ยจะขึ้นมาได้จริงจ้าแม่แม่ๆข้างบนเนี้ยมีห้องสะสม vintage wine นะคะ และสิ่งที่พีเซอร์ไพรส์มากก็คือ It actually is a secret garden in the middle of the tower. This is not expected. <laughs> กลับมาถึงบ้านแล้วจ้ะแม่แม่ ก็เป็นเหมือน experience ที่แบบเหมือนได้มา holiday ได้มาแบบมาเที่ยวทั้งที่ก็อยู่ในเมืองของตัวเองนะ เป็นโรงแรมที่แบบ full of history เวอร์ความรู้สึกเหมือนได้ไปเที่ยวที่ไหนสักที่โดยที่เราไม่ต้องเดินทางไปไหนไกลขนาดนั้นนะล้างหน้าเต็มตัวชิลกันดีกว่านะคะ wind down wind down คำนี้น่าสนใจเพราะว่าสะกดเหมือน wind down แต่อ่านว่า wind down เตรียมตัวผ่อนคลายคลายร่างกันลงมานิดนึง ซึ่ง FOREO เนี่ยส่งของเล่นใหม่มาให้ด้วยนะจ๊ะ FOREO LUNA 3 อันนี้ มีตัว Luna 3 for Men สำหรับ Steven ด้วยนะคะ ซึ่งหลายคนนะมักจะเคยเห็นตัวนี้แล้วก็โดนอินฟลูเอนเซอร์ป้ายยามา ดิฉันโดนสามีป้ายยาค่ะ ปกติคนที่ใช้ FOREO Luna เป็นส่วนหนึ่งของ Skin Care Routine น่ะคือ Steven ซึ่งเจ้า FOREO LUNA 3 ตัวนี้นะคะ ก็คือจะมีเทคโนโลยีการสั่น Super T Sonic Pulsation แล้วก็ขนแปรงที่ทำมาจากซิลิโคนชนิดพิเศษ ช่วยทำความสะอาดผิวหน้าล้ำลึกยันรูขุมขนมากขึ้น ซีนแบบว่าล้างหน้าแล้วอ้าปากเนี่ยคือเป็นทุกคนเวอร์
Give it a rinse. So I usually start with like forehead and then change and go like this cheek and like this side of the nose, I guess.
FOREO 101 โดย สตีเฟ่น โอป้าบิวบล็อกหน้าใหม่
And then this side.
ฝากตัวกับพี่ๆด้วยนะคะ จริงๆแล้วปกติอันเนี้ยสตีเว่นจะใช้เยอะกว่า แล้วพี่จะใช้ตัวที่เป็นมาสมากกว่า เพราะว่าช่วงเวลาที่พี่ล้างหน้าพี่จะค่อนข้างรีบๆไงพี่ก็จะไม่ค่อยได้ใช้ตัวนี้แบบสตีเว่นนะคะ แต่เอาจริง ๆ แล้วว่าพอมาใช้ดูใช่ไหมมันก็ไม่ได้ใช้เวลานานขนาดนั้นนะทุกคนบางทีเราก็คือแบบ spare 2-3 นาทีตอนเช้า ถือว่าให้เขามาเป็นส่วนเล็กๆ ในการช่วยดูแลผิวดูแลตัวเองได้นะทุกคนเนี่ยเสร็จแล้วเขามีหลายสีนะคะทุกคนแบ่งตามสภาพผิวเนาะอย่างช่วงนี้เนี่ยที่อังกฤษเนี่ยอากาศค่อนข้างเย็นพี่เนี่ยก็เลยจะใช้ตัวสีม่วงนะคะสำหรับผิวบอบบางซึ่งจริงๆสตีเว่นเนี่ยก็ใช้สีม่วงอยู่ทุกคน แต่ว่าวันนี้เนี่ยนางจะขอลองมาเปลี่ยนมาใช้เป็นตัวสีดำสำหรับผู้ชายที่มีรูขุมขนกว้างและหน้ามันโดยเฉพาะนะจ๊ะทุกคนแต่เอาจริงๆปะเอาแบบ real ๆเลยนะพี่ว่ามันไม่ได้ถึงขนาดแบ่งเพศคนใช้อะไรขนาดนั้นนะดูที่สภาพผิวของแต่ละคนดีกว่าพี่คิดว่าสภาพผิวแบบไหนเนี่ยเขาน่าจะมีแบบตัวเวอร์ชันที่เหมาะกับแต่ละสภาพผิวอยู่แล้วเนาะ present เวอร์อย่างพี่เองเนี่ยกำลังคิดว่าเดี๋ยวคงจะเปลี่ยนไปใช้สีดำแล้วนะคะ เพราะว่า เท่ดี ซึ่งนอกจากจะช่วยล้างหน้าแล้วอ่ะน้องยังสามารถใช้ช่วยนวดหน้าให้เซรั่มเนี่ยซึมลงผิวได้ลึกขึ้นด้วยนะจ๊ะ ฉันว่าฉันหยอดเซรั่มลงบนหน้าเยอะไป too much ไหมได้ทั้งที่ล้างหน้าทั้งที่นวดหน้านะคะ
It feels like
ซื้อหนึ่งได้ถึง2เวอร์ ทุกคนดูงานผิวหลังจากล้างแล้วนวดหน้าด้วย FOREO มันคือความรู้สึกว่าผิวละเอียดอะ
It's just like so soft to touch.
ใช่ คือถ้าไม่มีสิวเนี่ยจะคิดว่าใส่ฟิลเตอร์เกรดสีหน้าแล้วนะ แต่ว่าสิวเด่นไปนิดนึงโทษนะ
You know?
ไปและนี่คือดินเนอร์ของเราจ้า
Oh.
ชิลๆในห้อง กลายเป็นเด็กติดผ้าห่มไปแล้วล่าสุด ทานด้วยกันไหมครับ ก็คือจังหวะที่อยากให้โฟกัสเนื้อนะคะ โฟกัสหน้าดิฉันเก่งมาก
What?
<laughs> มีสามีซึนก็จะยากๆหน่อย ทุกคนคะ เรามาถึงจุดที่พีคกับสตีเวนมีความเห็นไม่ตรงกัน เรื่องราวคืออีเมนูหนึ่งเขียนว่า vegetable hot pot พีคค่อนข้างมั่นใจว่าอี vegetable hot pot เนี่ย คือแบบชาบูร้อนแบบ Asian นิดหนึ่งอาจจะไม่ต้องถึงกับแบบหมาล่าเผ็ดตุ้มตาม แต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็น Asian hot pot ในขณะที่สตีเวนคิดว่ามันเป็น English hot pot ความเห็นแตกเวอร์ เพราะฉะนั้นพีชจะลองสั่งมา
A few moments later.
และสิ่งนี้คือ This is not English hot pot, isn't it? This is Asian.
Doesn't smell Asian, doesn't have any Asian like spice to it, does it?
Asian hot pot isn't always gonna be spicy. It's called แกงจืด Admit it.
<laughs> What?
Asian แน่ๆ
Good night ทุกคนแล้วเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับ
Wow, this looks amazing. Thank you so much.
Breakfast ready.
Oh, sorry. <laughs>
Here's the breakfast for you. I've been preparing it for you.
That doesn't look like what I ordered.
แล้วเช้าวันนี้ทุกคนก็เป็นวันที่มีลอนดอนมาราธอนนะคะ ซึ่งตอนนี้เหล่า marathon runner ก็กำลังวิ่งผ่านมาอยู่ในโซนแถบ Tower Bridge ซึ่งก็คือตรงนั้นแม่ๆ ให้ทุกคนเห็นฝูงชน ไม่เห็นเลยเห็นปะ เห็นปะ เหมือนจะเห็นปะ เฮ้ย ได้อีกปะ ริบริบตรงนั้นนะฮะ อันนี้เนี่ยก็คือเขาไปเริ่มวิ่งกันมาตั้งแต่ตรง East London นะคะแถวๆ Greenwich แล้วก็วิ่งไล่มาเรื่อยๆ ตอนนี้เนี่ยก็จะเริ่มมีเซตที่มาถึงตรง Tower Bridge แล้ว ผู้คนทั่วไปที่อยากจะร่วมเข้าไปจอยเนี่ย จะแต่งตัวเป็นมาสคอตต่างๆ เป็นอะไรที่ทำให้รู้สึกใจชื้นนะ เพราะว่าปีที่แล้วเหมือนทุกอย่างมันแบบโลกหยุดหมุนไปเลยอะไรเงี้ย แล้วพอปีนี้ก็it feels like we're resuming to life again, which is great. เดี๋ยวจะไปเคาะห้องบุกห้องตีท้ายครัวพี่ลูกกอล์ฟกันนะจ๊ะ
Hello, what do you want?
เพื่อนบ้านแวะมาทักทายเอาของมาฝากค่ะ
ขอบอกก่อนว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำให้เห็นนี้ เป็นชีวิตของเราในโลกคู่ขนานเท่านั้น This is not my life. โอเค
และถ้าจะบอกว่าไม่ใช่เหมือนกัน เราจะบอกว่า me neither
ถูกต้องถูกต้อง คนบอกว่า I like you อีกคนนึงก็ตอบว่า I like you too แต่ถ้ามีคนบอกว่า I don't like you, I don't like you either หรือไม่ก็ either ได้ทั้งคู่ตรงนี้เราจะไม่พูดว่า I don't like you too ดังนั้นวันนี้เราจะมาเปิดบ้านพี่ลูกกอล์ฟในโลกคู่ขนานของพี่ลูกกอล์ฟนะคะ ห้องนอนแรกเนี่ยพี่ต้องขอบอกนะทุกคนว่านี่เป็นห้องของลูกคนแรกนะคะ ลูกคนแรกพี่ชื่อว่าน้องเต่าเต้ยเป็น non binary น้องเต่าเต้ยเป็นคนที่ private มาก เต่าเต้ย hello เข้าเลยค่ะ Hey darling, rise and shine.
เตาเต้ย
ลูกค่ะแล้วก็ได้ค้นพบว่าลูก
Run away
พี่ต้องบอกจริงว่ามันกว้างบ้านพี่ในอนาคตในโลกคู่ขนาน
ในโลกคู่ขนาน
กว้าง it's massive อันนี้เป็นห้องนอนของน้องตาชนะคะ บอกเลยว่าน้องตาชเนี่ยเขาจะชอบแสงสว่าง
ตาชคือนอนแบบสว่างสว่างอยู่แล้ว
ใช่พี่ว่าครัวเนี้ยจะเหมาะกับคนที่ทำอาหารเนาะคือไม่ใช่เราแหละ มันมีทุกอย่างเลยอะ It has everything basically. Look, what is that?
Yeah.
What is that? What is that? What is that? คือมันมีทุกอย่างนะคะ แกล้งๆเผลอๆอ่านหนังสืออ่ะจบละนะคะอันนี้เป็นมุมที่แบบสมมติพี่จะเอาไว้หลบจากแบบความวุ่นวายในบ้าน I can't take it anymore พี่ก็รู้สึกว่าพอเข้ามาปุ๊บค่ะแล้ววันนี้นะคะ รายการมึงพี่เนี่ยกำลังจะให้พี่เนี่ยสอน how to be that girl.
That girl มันจะมี term that girl คือเหมือนเป็นคล้ายๆกับแบบ idolized figure อะ Pinterest girl อะ
Who's that girl? พีชอะเป็นคนกล่าวบอกว่าพี่ดูมีความเป็น that girl ในขณะที่พีชทุกครั้งที่เวลาพยายามถ่ายรูปให้ ถ่ายคลิปให้ awkward คนมานี่มาตามมา
เบื้องหลัง that girl ทุกคน
Let me show you. Cheese capture, cheese capture, cheese capture. ราวกับว่ามีหลัวถ่ายให้ ต้องรู้สึก comfortable ด้วย
เธอสามารถ comfortable ท่านั้นได้เหรอ
No.
น้องคนข้างหลังเขาเป็นไรอ่ะ โทษนะ โยคะยามเช้าสวยๆ เอ้ย
นั่งเหงาเหงา
เหงามากปะ
เอานี่moment that girl ตอนเช้ามา บิดขี้เกียจแล้วตื่นมาจริงๆ
ว้าย
เนี่ยนี่คือรายการเฟ้นหา that girl
ฉันตกรอบเดี๋ยวเดี๋ยวเธอให้โอกาสฉันก่อน
น้อง ไม่ใช่ that girl รู้สึกเอี้ยวๆแล้วก็แบบโฟกัสสักที่ตอนนี้ตามันหลุดโฟกัสยืดเส้นยืดเส้นยืดยืดสักที่บิดขี้เกียจไงกดปากกากด
So much respect for you guys. <laughs> มันแบบ อย่างเงี้ย cringe
ที่เราทำการรีวิวนั้น หาใช่ชีวิตของเราไม่ และเมื่อเราเช็คเอาท์แล้วคืนกุญแจ เราก็จะกลับไปสู่ที่ที่มันเป็นของเรานะคะทุกคน
ตีใช่ครับจังหวะนี้jingle ต้องมาแล้วไง
มีคำถามหนึ่งอะ
ว่า
เก้าอี้มีไว้ทำไมเนี่ยคุณรู้สึกปะ
เป็นการเปิด experience มันไม่ใช่ everyday life ซึ่งจริงๆอะพี่คิดว่าทุกคนอะรู้อยู่แล้วว่าเนี่ยมันไม่ใช่ everyday life มันเป็นแบบ special occasion
ตอนนี้คือแมวเงี้ยแม่ทิ้งผม You don't love me anymore.
กลับบ้านไปดูบิวกี้กับบอมกินกันว่าลูกเป็นยังไงนะคะ
ตีท้ายครู
That's it for today นะคะทุกคนสรุปว่าลูกๆอยู่ดีไม่มีปัญหานะคะ มีแต่แม่ๆป้าๆนี่แหละค่ะ ที่เป็นห่วงเก่ง <laughs> เป็น Staycation Weekend ที่ตาแตกมาก ขอบคุณทางโรงแรมและ FOREO LUNA 3 ด้วยนะคะ ที่มาช่วยให้พีทเนี่ยได้ refresh ทั้งร่างกายแล้วก็ผิวหน้ากันนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาทุกคนไปไหน อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้นะ ไปกันละบาย